มาครับ มาครับ ไปตัดหญ้าครับ เพื่อนๆ ตามมาเลย
เอ้า อยู่ตรงไหนไปตัดหญ้า
ตามกันมาเลย
ไม่สวัสดี สวัสดี สวัสดาอะไรเลย สวัสดีค่ะทุกคน
เราจะพามาดูต้นอะไรครับ
เอ้า
อันนี้เขาเรียกว่าต้นเงาะนะครับผม แม่ปลูกไว้นะครับ มีกี่ต้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกต้นนะครับ
เงาะอะไร
ไม่ใช่ครับ เยอะเลยครับ
เงาะอะไรไม่มีลูก
เป็นเงาะโรงเรียนนะครับ กำลังออกดอกนะครับ นี่เดินมาเลย นี่ช่อเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ หวังว่าหน้าฝนนี้เงาะมันจะออกลูกนะครับ ดูดอกมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ต้นนี้มีดอก เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งว่ามีลูกไหม ตามมาเลย
เขาพูดภาษาอะไรของเขาอะทุกคน
อันนี้ก็มีดอกนะครับ ต้นเงาะนะ เยอะนะครับ หลายต้นเลย ไม่นานนี้ก็จะออกลูกแล้วนะครับ เพราะว่าเขาออกดอกแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะจับไหม เพราะมันอยู่ติดกับชานเขาเลยนะ ภูเขานี่เป็นภูเขาหมดเลยนะครับเนี่ย รอบไปหมดเลย แล้วผมจะบอกว่าลมแรง นี่ก็เป็นบรรยากาศสวนยางนะครับ แบบบ้านๆ นะครับ ชิวๆ นะครับ เดินเล่น เดินชม นี่ครับ เงาะนะครับ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นมะม่วง นี่มะม่วงนะครับ ตามมาเลย ตามมาเลย โอ้ บรรยากาศชิลมากครับ ปลูกไว้นะครับ ไม่รู้นะครับเพื่อนๆ ว่าเป็นเงาะ ไม่ใช่ เป็นมะม่วงอะไร
พูดดีๆๆ
ลูกโตนะครับเพื่อน
ต้นดู
โอ้ ดูมือผมดิ โอ้ย ดูมือผมดิ เล็กกว่ามะม่วงครับ
ยืนสิ
นี่เขายังไม่โตเต็มวัยนะครับ มะม่วงลูกนี้
ยืนสิ ดูต้น
พามาดูอีกนะครับ อีกลูกหนึ่ง นี่นี่นี่ครับ อีกลูกหนึ่งครับ เดินตามมาครับ ตามมา โอ้ ลูกนี้ไม่ใหญ่นะครับ พอดีมือเลยครับ ลูกนั้นใหญ่มากครับ เดี๋ยวเขาจะโตได้อีกนะครับ เดี๋ยวเราเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่เรายังไม่อยากกินมะม่วง
หน่อยเด้
วันนี้ภารกิจเราคือตัดหญ้าไปให้น้องกระต่ายนะครับ ตามมาครับ โอ้ย หญ้าอะไรไม่รู้นะครับ เราจะตัดใช้กรรไกรเลย
พูดอยู่หยก
หญ้า
ยาย่า ณเดชน์ แก้วแก้ว
ที่แม่บอกให้มาตัดเพราะอะไร หนึ่งเราเอาไปให้กระ เก็บหญ้าไปให้น้องกระต่ายกันนะครับ
แบบไหนที่กินได้คะ
แบบนี้นะครับ จะให้ดูต้นนะครับ
อันนี้คือหญ้าอะไร
หญ้าหวานนะ
มันจะมีขนไหม
หญ้าหอมหรือหญ้าหวาน หญ้าหวาน
วันไหนมันหวานจริงไหม ลองชิมดูสิ
ผมไม่ชิมนะครับ จะต้องให้น้องกระต่ายกินนะครับ เราตัดไปพอประมาณนะครับ เพราะว่าถุงมีครับ แต่เขาไม่ยื่นให้ผมนะครับ
เอา ก็ไม่บอก
เหม็นนะ <laughs> เอาไป
ถือดิ แล้วนะ ย้ำนะว่ามันแก่แล้ว
ตรงนี้นะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูสวนที่พ่ออยู่นะครับ
พูดดังๆ บอกดังๆ
มาดูสวนพ่อนะครับ นี่ก็จะเป็นไก่ชนที่พ่อเขาเลี้ยงอยู่นะครับ ไก่ชนที่พ่อเขาเลี้ยงอยู่ อยู่ใน
จะมาปัดทำไม
ตามมาเลยครับเพื่อนๆครับ ตัวที่เก่งนะ นี่นะครับ คือต้นมะไฟนะครับ มันเคยเกิดลูกไปแล้วด้วย
ต้นมะไฟก็ต้องมีไฟสิ
ตลก มาตรงนี้จะเป็นสวนมะนาวนะครับ
เขามาทำอะไรอ่ะ
สวนมะนาวเนี่ย
เขามาทำอะไรอ่ะทุกคน
ต้นมะกอก ใส่มะกอกกินกับลาบ อันนี้คือต้นที่เคี้ยวแล้วตากแดดได้นะครับ สู้แดดนะครับ
อย่ามั่ว
จริงๆครับ 100% ครับ ใบกระท่อมครับผม
อย่าเชื่อ
ใบกระท่อม
อ้าว ฝรั่งหาย
ฝรั่งมันหมดแล้วนะครับ มันไม่ใช่ฤดูของมันนะครับ ปีใหม่อ่ะใช่ฤดูนะครับ อันนี้มะนาว มะนาว มะนาว ลูกสวยๆ ลูกมันยังเล็กอยู่นะครับ ไม่เหมาะกับการทาน มาแกะตัวนี้ก่อนนะครับ นี่สังเกตได้มันจะลูกแบบอย่างนี้ถึงจะทานได้เลยครับ นี่ครับ ลูกนี้ครับ
ต้นมันจะเป็นแบบนี้นะทุกคน หญ้าหวานนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัด นี่นะคะ เอากรรไกรมาตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำเป็นให้มันแห้งได้นะคะ เพื่อให้น้องกระต่ายของเรากินได้หลายวันเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องซื้ออาหารเลยนะทุกคน อันนี้ถือโอกาสได้มาเก็บกลับต่างจังหวัดนะคะทุกคน ก็จะมาตัดกันเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน หญ้าแบบนี้นะคะ ก็จะเหมาะกับน้องกระต่ายประมาณอายุ 6 เดือนขึ้นไปนะคะทุกคน 6 เดือนถึง 1 ปีนะ แต่ส่วนมากแล้วเขาก็จะให้เป็นหญ้าอัลฟาฟาแล้วก็หญ้าแพงโกล่านะคะ แบบแห้งนะคะ อาจจะมีไฟเบอร์เยอะกว่าหญ้าสดนะคะทุกคน ซึ่งเราก็อาจจะให้สลับกันไปนะคะ ตามด้วยพวกผลไม้นะคะ ผลไม้ วันละหนึ่งมื้อนะคะ ให้เพียงหนึ่งซีกถึงสองซีกนะคะทุกคน ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ยามาโมจ๋า